And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague ดับเบิลยู บี ซี แอล กันต่อนะครับเรามาดูซีซั่นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กันบ้างนะครับซีซั่นฟูลทีมชาติครับบรรยากาศในรอบคัดเลือกนะคู่ที่ สามสิบสาม ครับเป็นการพบกันระหว่างคู่แพ้ที่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะแพ้อีกไม่ได้แล้วนะครับถ้าแพ้อีกเนี่ยตกรอบทันทีนะหลังชนฝานะครับผมใครชนะเข้าไปแก้ตัวสายถัดไปนะครับผมทีมชาติ Brazil ครับเล่นโดยคุณตะพบกับทีมชาติเกาหลีใต้เล่นโดยคูลีซอไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมตานะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ลีซอจากคลับทีแคทฝากเชียร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ทางฝั่งของคุณตะนะครับนี่เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ซีซั่นแรกเลยนะครับส่วนฝั่งคุณลีซอนะครับก่อนหน้านี้ลงแข่งมา สาม ครั้งนะครับแต่ก็ตกรอบคัดเลือกไปนะครับผมซีซั่นนี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งฟูลทีมชาติ Brazil ของคุณตะนะครับใช้ สี่ สอง หนึ่ง สาม กับสไตล์ Possession Game นะครับประตูใช้เป็นอีเดซันนะครับคู่เซนเตอร์มาร์ควินยอสกับกาเบรียลมากันเยสนะครับแบ็กซ้ายเลนันโรดี้ครับแบ็กขวาดานิโลมิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลนะครับตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ อีกคนนึงเป็นบูโน่กิมาไลส์นะครับผมมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับลูคัสพาเกต้าครับปีกด้านซ้ายเนมาด้านขวาแอนโทนีครับหน้าเป้าใช้เป็นโรเบโตฟิมิโนนะครับส่วนฝั่งทีมชาติเกาหลีใต้ของคูลิซอครับใช้ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง กับสไตล์ quick counter นะครับประตูเป็นคิมจินเฮือนครับเซนเตอร์สามคนจุงวูยองคิมมินแจและจางฮุนซูนะครับแบ็กซ้ายฮองชุนครับแบ็กขวาคิมแตฮวานนะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับฮวังอินบอมยืนคู่กับลีแจซองนะครับมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายครับควอนชังฮุนครับมิดฟิลด์ฝั่งขวาลีคังอินนะครับและหน้าเป้าเป็นซอนฮึมินนะครับผม เราดูทีมชาติในยุโรปทีมชาติในอเมริกาใต้กันมาเยอะแล้วนะครับเรามาดูทีมชาติในเอเชียกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ก็มีคู่การแข่งขันของทีมชาติญี่ปุ่นให้รับชมกันไปแล้วนะครับวันนี้เรามาดูทีมชาติเกาหลีใต้กันบ้างนะครับพบกับ
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Brazil เลยนะฮะ แซมบ้า Brazil ครับเจอกับเกาหลีใต้รอบนี้แข่งสองนัดเย้าเยือนนะครับผมเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่ง Brazil ของคุณตะนะครับเป็นผู้เคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อสีเหลืองครับส่วนเกาหลีใต้ของคูริซอนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อสีน้ำเงินนะครับจังหวะแรกตัดได้นะครับเกาหลีใต้แต่ว่า Brazil ก็ตัดได้คืนเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะครับคู่นี้แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่นะครับแพ้อีกไม่ได้แล้วนะครับหลังชนฝาด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องเต็มที่เลยครับบอลอยู่ที่แอนโทนีครับ วนซ้ายวนขวาย้อนมาที่ดานิโลเบิ้ลอีกทีนึงแต่ก็แรงไปครับเข้าทางของฮองชุนขวอนช้างฮุนครับลีแจซองฮองซุนเบิ้ลลูกนี้แรงไปครับ มาร์ควินยอสดักได้แต่ก็บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของเกาหลีใต้บอลยังอยู่ที่ฝั่งซ้ายของเกาหลีใต้นะครับฮองชุนข้ามฟากเลยแล้วกันครับไปที่ลีคังอินลีคังอินให้ที่ซองฮมินครับหมุนแล้วโยกโอ้โห double touch ได้สวยแล้วยิงลูกนี้ บอลไปตรงตัวของอีเดซันครับได้ทักทายก่อนเลยนะครับจังหวะเข้าทำครั้งแรกของคูลิซอวูบวาบเหมือนกันนะครับมาดูคุณตะบ้างนะครับฟิมิโนให้ที่กิมาไลส์ กิมาไลส์ออกมาทางด้านขวาครับแอนโทนีข้างหน้ามีฮองซุนดวลกันทั้งเกมแน่นอนครับแอนโทนี turn ใส่แล้วมีอีกหนึ่งด่านแหมต้องมาสอนช่วยเพื่อนเลยนะครับผมจางฮุนซู จ่ายไม่ดีกิมาไลส์เล่นลูกหลังมาจางฮุนซูยังแก้ตัวได้ครับ ควอนชังฮุนครับออกไปทางด้านขวาดีกว่าลีคังอินฝากไว้ที่ซอนฮุมินครับซอนคืนลูกนี้เลนันโลดี้ครับดักทางได้ถูก บอลกลับมาเซตใหม่ของคุณตะครับออกมาทางด้านขวาดานิโลนี่ก็จะเน้นจู่โจมทางแอนโทนีเลยครับใช้ความคล่องตัวของแอนโทนีเล่นงานฮองซูนให้ได้ฮะ กิมาไลส์อ้าวจะให้ที่ปาเกต้าติดนะครับผม ลีคังอิน ขวาสุดมีเติมแต่ว่า <laughs> เหมือนสนามมันเทมาฝั่งนี้นะฮะบุกกันฝั่งขวาตลอดเลยนะครับ ลีคังอินไหลมาตรงนี้สอนไม่ทันเลยครับสีเหลืองเต็มไปหมดเลย มาเอาละครับลูคัสปาเกต้าปาเกต้าโอ้โห <laughs> วิ่งนำหน้าบอลไม่เฉย <laughs> มา ดีเจซองครับควรชางฮุนงัดลูกนี้ลีคังอินไม่ถึงครับติดมากันเยส นักเตะเกาหลีใต้ถ้าเกิดว่าผมพูดชื่อคนไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะเออนี่ก็พยายามสุดๆแล้วนะครับไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับไหลมาตรงนี้เนมาเอาละครับโอกาสของบราซิลคุณตะครับเนมาได้เปิดไหมเปิดไหมจะ turn หรือเปล่าเหมือนจะตั้งใจ double touch ใส่นะครับแต่ว่ากดไม่ทันหรือยังไง โดนดักไปได้แล้วตอนนี้คุณลีซอจะสวนเลยครับผมลีแจซองควอนชางฮุนจะให้ที่ลีคังอินด้านขวานะครับติดเลนาโรดี้อีกแล้วครับ ลูคัสปาเกต้าไปริมเส้นครับเนมา กองหลังเกาหลีใต้ก็แน่นเหลือเกินฮะจะให้ที่ฟิมิโน่ก็ติดครับฮวังอินบอม ติดเหมือนกันครับกิมาไลส์ฟิมิโน่มาที่แอนโทนีฮวังอินบอมดักได้ครับ ลีแจซองควอนชางฮุนแล้วยาวไปหน่อยครับมาร์วินยอสต้องหนุนขึ้นมาเกือบครึ่งสนามเลยครับเป็นบอลของบราซิลเลยครับฟิมิโน่ย้อนฝากครับกิมาไลส์ไปลูคัสปาเกต้าเนมาไม่ขยับครับช้าไปหน่อยเข้าด้านในดีกว่าครับกิมาไลส์เบิร์นตรงนี้ก็เบาไปฮะคืนให้ซะเลยครับเกาหลีใต้ <laughs> คืนไปคืนมาครับปาเกต้ายัดไปที่ฟิมิโน่เบิร์น one two สีเหลืองมีสองคนครับเกาหลีใต้มีเพียบเลยข้างในนะฮะเจาะยากนิดนึงนะครับหลังห้าคนเอาละครับซอนฮึมินได้โอกาส double touch ใส่ไปไม่ได้ย้อนมาก่อน ทดศูนย์นาทีอาจารย์บอกว่าช้าไปฮะ <laughs> เกมยังช้าไปนะครับสี่สิบห้านาทีแรกนะครับผมคุณตะครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับส่วนคุณลีซอเนี่ยครองบอลน้อยกว่า
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
เยอะนะฮะแต่ก็ได้มี โอกาส ยิงไปครั้งหนึ่งนะ ครับจากซอน ฮึงมินนะครับใน ช่วง ต้นเกมแต่ก็ยิงไปตรงตัวอีเดซันนะครับเอาละฮะเห็นแวบๆนะครับคุณตะส่งกาเบรียลเชซุสนะครับผมลงมาแทนโรเบโตฟิมิโน่นะครับผมมีขยับแล้วนะฮะสี่สิบห้านาทีแรกถือว่าเป็นการลองเชิงกันนะตอนนี้ก็ต้อง
Substitution for Brazil. Number twenty-one,
เปิดเกมกันมากขึ้นนะครับในครึ่งหลังนะครับเกมเริ่มในครึ่งหลังนะครับ
Roberto Firmino.
บราซิลเปลี่ยน หนึ่งตัวนะฮะเกาหลีใต้ยังไม่เปลี่ยนนะครับจังหวะเล่นเลยโอ้เกือบจะได้หลุดเหมือนกันนะครับซอน
Coming on to replace him is number nine, Gabriel Jesus.
เข้ามือของอีเดซัน ออกไวๆครับเท้าซ้ายเป้าหมายที่เนมาครับแปะย้อนหลังมาที่เรนันโดดี้ โรดี้ ย้อนไปให้ยากแล้วครับลีคังอินดักได้ครับแล้วเบิร์นอีกทีหนึ่งซอนมินได้หลุดไหมซอนพวังอินบอมให้ทางด้านซ้ายครับฮองชังฮุนยิงลูกนี้ บรรจงปั่นเต็มๆเลยครับแต่ก็ติดบล็อกเหมือนจะเป็นกาเบรียลมากันเยสนะครับ ออกหลังไปเป็นลูกเตะมุมของคุณลีซอครับลีคังอินครับเท้าซ้ายปาดเข้าไปอ้าวแล้วมองเข้าประตูตัวเองโอ้โห เหมือนจะไม่ได้ตั้งใจนะครับบอลโดนหน้าตัวเองเต็มๆเลยครับกาเบรียลมากันเยสเดี๋ยวดูอีกทีดีๆนะครับเหมือน cursor ของคุณตะเนี่ยไม่ได้บังคับที่มากันเยสอยู่นะฮะ เหมือนจะ active อยู่ที่ตัวข้างในนะฮะในที่วิ่งมาดักบอลนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดานิโลหรือเปล่าแต่ว่า มากันเยสนี่คือเป็นตัวที่ดักอยู่ข้างในแต่ไม่ได้บังคับนะครับ <laughs> ที่บอล บอลหล่นใส่ใบหน้าเต็มๆเลยฮะ โอ้ นักเตะตัวที่เราไม่ได้บังคับก็ แหมมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ <laughs> อยู่ที่ดวงจริงเลยครับ อยู่ไม่ไหวแล้วครับคุณตะเปลี่ยนแผนหน่อยฮะ เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมใส่ ดี เอ็ม เอฟ หนึ่งคนนะฮะก็ยังเป็นคาเซมิโร่อยู่เหมือนเดิมนั่นนะครับ อืมแล้วก็ ส่งลาฟินยาลงมาเล่นปีกขวานะครับ ถอดแอนโทนีออกเลยนะครับผม แหมช่วงต้นเกมนี้ก็ปั้นแอนโทนีอยู่นะฮะจู่โจมทางด้านแอนโทนีนะครับผมพอในช่วงครึ่งหลังนี้คือเหมือนจะ
Substitution for Brazil.
แผ่วไปนิดนึงนะครับบอลไม่ได้ไปทางนั้นนะครับเปลี่ยนออกไปเลยครับลาฟินยาครับลงมาแทนแอนโทนี
Number eleven, Antony.
เปลี่ยนสองคนแล้วนะครับฝั่งของ
Coming on the field is
Brazil นะฮะ เรายังไม่เห็นคาเบเชซุสนะครับผมเหมือนจะยังไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่เลยนะครับลูคัสปาเกต้าไปคาเซมิโร่เบิ้ลไปครับเชซุสให้กิมาไลส์เบิ้ลอีกทีหนึ่งแรงไปครับปาเกต้ายังแย่ขาลูกนี้
number twenty-two, Rafinha.
บอลเกือบจะถึงเชซุสเอาบอลกระชอกครับโรดี้เก็บได้ไหมเดี๋ยวนะโรดี้ครับ เนมาปาเกต้าเล่นลูกหลังครับ <laughs> เบาไปหน่อยครับเชซุสลาฟินยาไปที่กิมาไลส์แล้วมาขายาวครับจังฮุนซู คิมมินแจครับถึงก่อนนะครับเกาหลีใต้จะได้สวนหรือเปล่าครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ลีแจซอง ครับไปที่ซอนฮึง มิน ซอนมาที่ลีคังอินเบิ้ลไปอีกทีนึงครับควันชังฮุนไม่ทันเลยครับมา จังหวะมันไม่ค่อยดีแต่ก็ยังดักคืนได้นะครับเกาหลีใต้เบิ้ลไปอีกทีนึงก็ติดดานิโลโอ้โหเชซุสต้องลงมาล้วงบอลเองเลยครับเชซุสให้ไปที่ลูคัสปาเกตาออกมาทางด้านซ้ายครับเนมาเนมาเชซุสขอเลยครับเนมายังไม่ให้ครับเนมาหมุนไปหมุนมาเข้าข้างในครับลูคัสปาเกตาตั้งป้อมให้กิมาไลส์กิมาไลส์ออกขวาครับลาฟินยาถึงมาแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อน เลื่อมไปนิดเดียว โอ้โหล้ำสองคนเลยนะครับก็ยังครองบอลได้เยอะกว่านะครับฝั่งของคุณตะนะฮะแต่ว่าจังหวะพื้นที่สุดท้ายที่เป็นจังหวะที่พอจะได้จบได้ลุ้นสกอร์เนี่ยยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับกองหน้ายังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ อ่ะ กดหยุดเกมกันช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ฝั่ง Brazil นะครับมีขยับเอาคาเซมิโร่นะตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับยืนสูงนิดนึงนะครับแล้วก็ฟาบินโยลงมานะครับลูคัสปาเกต้าถูกถอดออกไปนะครับขยับเนมาลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็ส่ง กาเบรียล มาติเนนี่นะครับเล่นปีกซ้ายแทนนะครับ
Substitution for Brazil.
อ่าตอนนี้มีสามกาเบรียลนะครับ
Number thirty-nine,
<laughs> กาเบรียลมากันเยสกาเบรียลเชซุสแล้วก็กาเบรียลมาติเนนี่นะครับผมครบเลย
Bruno Guimaraes.
สามกาเบรียลจากอาร์เซนอลนะครับ
Number five,
เปิดยาวๆเกาหลีใต้มีเปลี่ยนหรือเปล่าครับอ่ามีขยับ
Lucas Paqueta.
เหมือนกันนะครับ
Coming on the field,
เดี๋ยวดูในเกมแล้วกันฮะเป็นยังไงมาติลานี่ปั๊มลูกนี้ปั๊มต่อได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ
number twenty, Fabinho.
เคลียร์จุดพลุไปก่อนนะครับขวังฮีชานี่ลงมาใหม่นะครับเนี่ย
Number eight, Gabriel Martinelli.
หัวขมำไปแล้วครับฟาบินโย
Substitution in progress.
มากันเยสโอ้โหขึ้นไปข้างหน้าเลยครับฟาบินโยขึ้นไปแล้วครับให้แล้วไปให้แล้วไปคุณตะระวังหลุดนะครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยไปแล้วมากันเยสก็นี่เพิ่งลงมา อาจจะเพลินไปหน่อยนะครับ ให้แล้วไปฝากแล้วไปฝากแล้วไปฝากแล้วเล่นนำทางไปนะครับระวังกองหลังหลุด เนมาครับเบิ้ลไปข้างในฉลับครับไปเข้าทางของคิมมินแจ จุดพลุไปก่อนครับจะคว้าชัยในนัดแรกได้หรือเปล่านะครับเกาหลีใต้ตอนนี้นำอยู่หนึ่งลูกฮองซุนครับดักได้คาเซมิโร่ก็ดักคืนครับไปลาฟินยาเล่นกันสั้นๆนะฮองซุนบอกเอาคืนมาจ่ายตรงนี้ซอนไม่ได้วิ่งครับโดนดักซะก่อนคาเซมิโร่เบิ้ลครับฟาบินโยเบิ้ลซิกแซกครับเนมาเชซุสเนมา ออกทางด้านซ้ายครับมาติลานี่มาติลานี่จะให้ที่เนมาก็ติดคิมแตวันครับมาแล้วครับนำเมนแต่หรือเปล่าผมไม่ทันนะดูไม่ทัน <laughs> พาโคตรยากเลยครับผมเกาหลีใต้ <laughs> มามากันเยสต้องมงเสยคืนมาที่เอเดซันก่อนครับ ตัวสำรองลงมายิงไม่ค่อยรู้จักใหญ่เลยฮะเลนาโรดี้เนมาเหลี่ยมไม่ดีครับโดนบันท้าย เสียบอลอีกแล้วนะครับเวลาจะหมดแล้วด้วยนะครับกำลังจะครบเก้าสิบนาทีครับตอนนี้เกาหลีใต้ก็นำ Brazil อยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะ ครับ
Two added minutes has been indicated.
มากันเยสกระแทกลูกนี้เนมาลงมาช่วยเกมรับได้นะครับเลนาโรดี้เอาละครับเพสุดท้ายของ Brazil ได้หรือเปล่าครับมาติเลนี่เชซุสขวาสุดมีครับให้ไปที่ลาฟินยาอาจารย์เป่าหรือยังเป่าจบเกมนะครับผมเก้าสิบนาทีแมตช์แรกนะครับ Brazil ฮะครองบอลได้เยอะกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับฝั่งของเกาหลีใต้คุณลีซอร์นะครับครองบอลไปน้อยกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็มีโอกาสยิงไปสองครั้งและที่สำคัญคือได้มาหนึ่งประตูนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อนัดที่สองนะครับก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแก้ไขเลยนะครับฝั่ง Brazil ของคุณตะนะครับผมของบอลเยอะแต่ว่ายังหาโอกาสเจาะไม่เข้ายิงไม่ได้สักทีนะครับแน่นเหลือเกินกองหลังเกาหลีใต้ดูเหมือนว่าทั้งสองท่านจะใช้แผนเดิมนะครับแต่ฝั่ง Brazil เนี่ย มีขยับเป็นกาเบรียลเจซุสนะครับเล่นเป็นตัว
Hello, everybody, and welcome to today's match.
จริงแทนฟิมิโนในแมตช์แรกนะครับแล้วก็ปีกซ้ายเนี่ยใช้เป็นกาเบรียลมาเตเลนี่นะครับผมเล่นปีกซ้ายเอาเนมามาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ เอาละครับ แมตช์ที่สองครับ เล่นเร็วเลยทันทีครับได้หรือเปล่าครับยิงก่อนเลยฮวังฮีชานครับ คุณอย่าไปอ่านผวนอย่าไป ล้อชื่อนักเตะเกาหลีใต้นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปผวนภาษาไทยแล้วมันแย่นะผวนเป็นอย่างอื่นไป <laughs> ซอนอยู่ไหนครับแมตช์นี้ซอนไปเล่นเป็นปีกหรือเปล่านะครับเราอาจจะยังไม่เห็นซอนนะสวมปลอกแขนอยู่ตรงนู้นหรือเปล่าครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นฮวังฮีชานนะครับ ตอนนี้เป็นบอลของ Brazil อยู่นะครับมาติลานี่โดนแย่งจากด้านหลังนะครับไปข้างหน้าครับซอนฮึมินนะครับเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับ อ๋อตำแหน่งยืนใกล้กันเกินไปหน่อยนะครับบอลพันแข้งพันขา แต่นี้เอเวสนะครับแบ็คขวานี่เปลี่ยนหลายตำแหน่งเลยนะครับราฟินยาก็เป็นตัวจริงนะครับแมตช์แรกเนี่ยเป็นแอนโทนีนะครับ ลูคัสปาเกตา ไปที่ราฟินยาครับ ลูคัสปาเกต้าไปแล้วครับช่องแบบนี้หนึ่งแหวกสามครับเปิดได้หรือเปล่าไม่ได้ครับติดวางอินบอมครับ จ่ายมาข้างในเสี่ยงฮะเสี่ยงหรือเปล่าติด Brazil อีกแล้วครับลาฟินยาดานี่อัลเวส ขึงอยู่ครองบอลได้เยอะกว่านะครับแต่ที่สำคัญต้องหาจังหวะยิงให้ได้นะครับฝั่งของคุณตะ จุดพลุไปก่อนครับเกาหลีใต้ซอนฮิมินโคกมาครับลีคังอินฮวังฮีชานเบิร์นย้อนมาที่คิมแทฮวันจะให้คืนที่ฮวันฮีชานนะครับผมไม่ได้บอลอยู่ที่เนมาโอ้โหไม่ผ่านฮวังฮีบอมครับ ผมนี่กลัวที่จะพลาดชื่อนักเตะเกาหลีผิดจังเลย <laughs> ทุกคน แล้วเกมมันก็ค่อนข้างไวเหลือเกินลูคัสปาเกต้าลาฟินยาเบิร์นไปครับปาเกต้า นี่ยังเจาะไม่เข้านะฮะยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับเนี่ยเชซุสไปที่ลูคัสปาเกต้าได้ง้างยิงแล้วครับ ยิงครั้งแรกของคู่นี้ แม่คุณตะได้มีโอกาสยิงแต่ก็ติดเซฟครับคาเซมิโร่ให้ลูคัสปาเกต้าคาเซมิโร่ไม่ได้ครับ ลีคังอินลงมาช่วยเกมรับนะครับแล้วจ่ายตรงนี้ก็ติดบากาเบรียลมากันเยส ไอยัดไปอีกทีหนึ่งครับแล้วไปแล้วครับซอนซอนฮิมินครับตัวความหวังของเกาหลีใต้ไปแล้วไปแล้วข้างหน้ามีเดเวสครับ double touch เสี้ยววินาทีนิดเดียวจริงๆฮะบอลอยู่ที่เนมาครับ ไปทางด้านขวาครับลาฟินยาดานี่อัลเวส chip and run ไปแล้วครับฮองชูนดักได้แต่บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทีมชาติ Brazil ต้องเจาะให้ได้ต้องเบิกสกอร์แรกให้ได้ก่อนนะครับฝั่งของคุณตะ ของบอลได้มากกว่าอยู่แล้วแต่ต้องระวังจังหวะสวนของคูริซอด้วยนะครับเอาละครับมาแล้วซอนฮิมินเบิ้ลไปวางฮีชานครับไปทางด้านขวาเบิ้ลได้สวยแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อน ซอนครับ ล้ำหน้าไป ก้าวหนึ่งครับ ระวังจังหวะสวนด้วยนะครับ สไตล์ของคุณตะเนี่ยก็เป็น possession game นะครับก็เน้นต่อบอลครองบอลอยู่แล้วนะครับก็เล่นตามสไตล์เลยนะครับฝั่งของคูริซอก็เป็น quick counter นะครับเน้นสวนกลับนี่คือทั้งคู่เล่นตามสไตล์ที่ตัวเองเลือกมาเลยนะครับลูคัสปาเกต้าฮวังอินบอมดักได้ครับไหลมาตรงนี้ฮวันฮีชานไม่ได้เหมือนกัน ดักกันไปดักกันมาอยู่ฮะตอนนี้ลูคัสปาเกต้าเบิ้ลไปทีนึงครับเชซุสเบิ้ลอีกทีนึงมาติเลนี่ไม่ได้ครับ มาเลยครับคูริซอเบิ้ลได้สวยครับโคฮุนบอมครับแล้วไหลมาตรงนี้ซอนเมืองมินผมงงกับชื่อมากตอนนี้ <laughs> โอ้ยยากเหลือเกิน ญี่ปุ่นว่ายากแล้วนะนี่ยากกว่าครับเกาหลีใต้ต้องทำความรู้จักกับนักเตะให้มากที่สุดอ่ะจะพากนักเตะสัก สักแมตช์หนึ่งนะครับผมต้องรู้จักนักเตะจริงๆนะผมนี่ โคตรยากมหาหินเลยครับผมการที่จะพากให้มันได้อรรถรสแล้วก็ไม่เสียอรรถรสนะ แล้วก็พากให้ถูกต้องด้วยปั่นลูกนี้ทุบออกมาก่อนครับ เนมาได้ด้วยครับเหลี่ยมนี้ให้ที่เชซุสไป ยังมีจังวูยองนะครับผมดักอยู่ห้อยอยู่นะครับตัวสุดท้าย สี่สิบห้านาทีแรกแมตช์ที่สองนะครับ ครองบอล สี่สิบสี่ต่อ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะฝั่งคุณตะก็ยังครองบอลได้เยอะกว่านะครับแต่ก็มีโอกาสยิงกันไป ฝั่งละหนึ่งครั้งเข้า
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter in the bins provided.
กรอบหนึ่งครั้งแต่ก็ติดเซฟติดบล็อกกัน ไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ผมยังไม่มีประตูเพิ่ม สำหรับแมตช์ที่สองนะครับตอนนี้เปลี่ยนแผนอีกแล้วครับ
Thank you for your cooperation.
Brazil ใช้เป็น เอ่อ สี่ สี่ สอง เนาะ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เอ้าฝั่งของคุณตะก็เป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ ใช้ เป็นกองหน้าคู่กันนะครับผมตอนแรกเราเห็นเป็น
Substitution.
ซอนฮึมินเนี่ยยืนเป็นปีกไม่ใช่นะครับคือยืนเป็นหน้าคู่ ซี เอฟ คู่กันผมก็ว่าทำไมยืนใกล้กันเหลือเกินนะครับลีคังอินซอนฮึมินเนี่ยยืนเป็น ซี เอฟ คู่กันนะครับฮวังฮีชานไหลที่ซอนฮึมินยิงลูกนี้โอ้โห เริ่มเกมมาก็เอาซะเลยครับมา ในเกมมันอาจจะเงียบๆแต่พอห้านาทีแรกเนี่ยขอหน่อยปั่นก้อยซะเลย ยืนหน้าคู่ ซี เอฟ คู่กันนะครับนี่ฮวังฮีชานครับกับ ซอนฮึงมินครับหลุดเดี่ยวไปเอี้ยวเข้าขวาแล้วปั่นก้อยลูกนี้ใส่อีเดซันโมราเลส
After forty-seven minutes is
เอาละครับเป็นฝั่ง ของ คูลิซอขึ้นนำอีกแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
number ten, Son Heung-min.
งานยากขึ้นของคุณตะแล้วครับตอนนี้
Son Heung-min.
จากที่ตามหลังหนึ่งลูกตอนนี้เป็นสองลูกแล้วนะครับแต่ส่วนหนึ่งต้องชมเกมรับของคูลิซอด้วยนะครับ
Son Heung-min.
บังคับกองหลังคุมโซนนิ่งได้ดีมากนะครับคือเราอาจจะไปโฟกัสที่ฝ่ายที่เป็นเกมรุกนะครับแต่ว่าเราต้องสังเกตจังหวะเกมรับของ ฝ่ายที่เล่นเกมรับด้วยนะครับว่าเออการบังคับ เอ ไอ เกมรับเป็นยังไงแล้วเบิ้ลมาแล้วครับโอ้โหแต่สีเหลืองยังยืนโซนนิ่งได้ดีอยู่นะครับฝั่งคุณตะ เกมรับก็ยังไม่ค่อยมีความผิดพลาดเท่าไหร่นะครับคุณตาแต่จังหวะสวนกลับของฮูลีซอเนี่ยมันเด็ดขาดจริงๆนะครับลาฟินยาให้คาเซมิโร่ครับไปข้างในเชซุสเก็บไม่ได้ติดคิมเมนแจครับ เอาละครับเกาหลีใต้มาอีกแล้วเบิ้ลไปครับคู่กองหน้าครับซอนฮิมินมองหาฮวังฮีชานแต่ว่าให้ที่ลีคังอินครับลีคังอินหมุนหนึ่งรอบฮวังฮีชานให้ลีคังอินฟาบินโยขายาวฟาบินโยยืนดูบอลปั๊มกันแล้วยังไงบอลเข้าทางซอนซอนโดนมาเกนเยสแล้วซอนไปปั๊มมาแล้วซอนปั๊มมายิงโอ้ย
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
โอ้ ย ลูกที่ สองของเกาหลีใต้ครับซอนฮีมินแล้วยิงคนเดียวไม่แบ่งเพื่อน โอ้ปั๊มกันไปปั๊มกันมาแล้วกองหลังเหมือนจะยืนดูบอลอยู่ชะงักอยู่นิดนึงนะครับจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์จะส่งก็ไม่ส่งเป็นใครก็คงอารมณ์เสียเหมือนกันนะครับตั้งแต่จังหวะของฟาบินโยแล้วนะครับนี่เป็นเอ่อคาเบรียลมากันเยสนะครับมาร์ควินยอสนะขออภัยแล้วก็เป็นดานิเอเวสนะครับผม
Goal! After sixty-one minutes is
โดนปั๊ม สองจังหวะติดนะครับ
number ten,
มา นี่แปะมานะครับผม
Son Heung-min!
โดนสะกิดนิดนึงนะครับมาร์ควินยอสไปเสียจังหวะนะครับซอนแต่ว่าไปปั๊มมาได้แล้วบอลเข้าทางแล้วไปปั๊มมาจากดานิเอเวสอีกหนึ่งดอกนะครับยิงด้วยขวา
Son Heung-min! Son Heung-min!
สองประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้โหเกาหลีใต้ สกอร์รวมก็เป็น สามศูนย์ แล้วนะครับคุณตะเปลี่ยนแผนอีกหนึ่งรอบนะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม คือมันก็เป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ปีกจะยืนสูงหน่อยนะครับน่าจะเน้นเกมรุกมากขึ้นนะครับในช่วงท้ายเกม สี่ หนึ่ง สอง สาม ตามที่เกมกำหนดให้นะครับตอนแรกก็เป็น สี่ หนึ่งสอง
Substitution on the field.
สาม จากทีมโมเดลเนาะเอออันนี้ก็เป็น
Number eighteen,
สี่ หนึ่ง สอง สาม จากที่เกมกำหนดให้นะครับ
number six,
เอาละครับมีเปลี่ยนตัวด้วยนะครับผมมาดูจังหวะ
Number eleven.
นี้ก่อนครับซอนฮิมินจะแฮตทริกได้หรือว่าโอ้โหโยกกลับแล้ว
Coming on the field. Number twenty.
ดูดบอลแล้วหมุนเทิร์นกลับยังเข้าทางเกาหลีใต้แล้วซัดลูกนี้ฟาบินโยต้องสกัดก่อนนะ
Number nineteen. Number seven.
เอาละครับต้องขอคืนสักหนึ่งลูกก่อนนะครับแพ้ชนะไม่รู้ครับตอนนี้สู้ไว้ก่อนลาฟินยาไปข้างหน้าลาฟินยาเอาละครับเลี้ยงเดียวลาฟินยาไปต่อได้หรือเปล่าไม่ได้ยังมีด่านสุดท้ายครับจังวูยองนะครับให้ที่ฮองชุนฮองชุนไหลขนาดเส้นไปที่ลีแจซองไม่ได้ครับลึกไป เอาละครับคาซิมิโร่ลาฟินยาดานิเอเวสริมเส้นมาแล้วครับอาเวสขอแล้วครับพี่เก๋าจะเปิดลูกนี้ <laughs> ฮองชูนดักได้แล้วเอาไปเอาคืนมาได้ครับดานิเอเวสขอเปิดจักหน่อยแล้วเจาะไม่เข้าเปิดมงแล้วกันบอลเข้าทางคาเซมิโร่ไม่ได้ ฟีมิโน่ก็ลงมานะครับแมตช์ที่สองนี้เป็นตัวสำรองนะครับฟีมิโน่ มาร์กินยอสไปดานิเอเวสเนมา stamina หมดแล้วเนมา double touch ใส่สักหนึ่งคิมมินแจบอกว่าเร็วไปน้อง <laughs> ดักทางได้ดีเอาละครับคู่หน้าจะทำงานเลยครับคุณลีซอซอนฮิมินออกมาทางด้านซ้ายครับฮองชุนย้อนไปคิมมินแจเบิร์นไปครับซอนฮิมินขวาสุดมีฮวังฮอนเอาอะไรนะชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมชื่อจังงั้น <laughs> โอ้ฮวังฮีชานโอ้ยกลัวออกเสียงผิดแล้วมันไป เป็นคำบางคำในภาษาไทยแล้วผมแบบ <laughs> คิมแจวันครับฮวังฮีชานไปที่ลีแจซังครับแล้วไหลตรงนี้ก็ติดฟาบินโยเหลือห้านาทีสุดท้ายครับ stamina ก็ใกล้หมดกันหลายคนแล้วนะครับนี่นักเตะบางคนก็อัพบ้างไม่ได้อัพบ้างบางคนก็อัพตันบางคนก็อาจจะอัพไม่ตันนะครับ เนมา stamina หมดนะครับไหลเบา <laughs> หมดแรงจ่ายก็หมดเหมือนกันเอาละฮะเกาหลีใต้จะบุกต่อไม่ได้ติดฟาบินโย นาทีสุดท้ายขอสู้ละกันนะแซมบ้านะแบบชีวิตจริงนะแพ้ เกาหลีใต้แบบ
There will be one minute added time.
นี้เสียชื่อหมดฮะ ขอคืนหนึ่งลูกได้หรือเปล่าล่ะ <laughs> เกาหลีใต้ไม่ให้ดานิโลบุกไม้หมดเลยครับประตงประตูแล้วเตะออกซะเลย <laughs> โอ้ย ครองบอลได้เยอะกว่านะครับคุณตะแต่ว่าจังหวะจบจังหวะเข้าทำมันอาจจะตันไปหน่อยนะฮะเกมรับของคุณ รีซอร์นี่แน่นเหลือเกินนะครับผมต้องชมเกมรับด้วยแล้วก็จังหวะสวนกลับของคุณรีซอร์ด้วยนะครับผมถ้าเป็นเรื่องจริงนี่โคตรพลิกล็อกเลยนะครับผมจบสองแมตช์นะครับผมเกาหลีใต้ของคุณรีซอร์สามนะครับผม Brazil ของคุณตะศูนย์นะครับผมก็ตกรอบไปสำหรับคุณตะซีซั่นแรกนะครับสู้กันใหม่ซีซั่นต่อไปนะครับส่วนคุณรีซอร์นะครับผ่านเข้าสู่รอบที่สองไปแก้ตัวนะฮะไปเจอทีมชาติอังกฤษของคุณคิงต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ